สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวกับหมอชนเด้อ มื้อนี้กินข้าว ข้าวเหนียวกองบักใหญ่ กินกับป่นพี่น้อง ป่นปลาทู ป่นปลาทู พาลงทะเลเด้อมื้อนี้ อันนี้ก็ทอดปลาหมึกแห้ง กินกับต้มหน่อไม้พี่น้อง ต้มหน่อไม้เฮา หน่อไม้สังไพรเพิ่นว่า หวานจ่วยๆ มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน โอ้ย ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแฮง ฝนตกแฮงหลาย แต่ว่ามื้อนี้ก็ครึ้ม มื้อนี้จักสิตกมาอีกบ่ พุ้นน่ะ ได้ยินเสียงน้ำบ่พี่น้อง รถแล่น เพราะว่าฝนตกน้ำมันหง แซ่บพี่น้อง หน่อไม้คือหวานค่ะ หวานแฮง รถก็แล่นแฮงแฮง หน้าบ้านคนแฮงแล่นแฮง <laughs> ฝนเนาะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็จะมีงานใหญ่เด้อพี่น้อง งานแห่เทียน พี่น้องมาเที่ยวเด้อ งานแห่เทียน วันที่ 20 21 เพิ่นว่าแห่สองมื้อ เพิ่นว่า เดือนนี้ล่ะพี่น้อง กรกฎานี่ล่ะ ยิ่งใหญ่อลังการ อ้อ ปีนี้ยิ่งใหญ่เด้อพี่น้อง คู่ปีแห่มื้อเดียว ปีนี้แห่สองมื้อ แล้วมาส้นจะไป ถ่ายบรรยากาศไม่เบิ่งพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ได้มา <laughs> ใครมีโอกาสก็มา เนาะ ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้อง วันที่ 19 ก็สิเป็นมื้อโฮมเทียนเนาะ คุ้มวัดต่างๆ คุ้มวัดต่างๆ มันก็จะเอาเทียนเข้ามาโฮมในทุ่งศรีเมืองเลยพี่น้อง ไปถ่ายรูปก็ได้ยามคืน โฮมกันแล้วก็มีการประกวดเทียนบัดนี้ <coughs> เอา โดนฝนน้อยเดียว ใส่หมากพริกหลายเติบ เผ็ดแน่อยู่พี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง <coughs> เอาไอนำพี่น้อง ขอโทษขออภัย อย่าลืมเด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้หมอชนนำแน่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ